沈むように溶けてゆくように、二人だけの空が広がる夜に。
มีอยู่แล้วไปที่เพอ อุ้ยพี่มีตั้ง300อ่ะ ของที่พี่ดองอ่ะ พี่ได้อะไรว่าได้เงินเหรอเงินออกไปแล้วไป ไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะตู้เนี่ย ตู้นี้แบบ ออกตรงกลางนี่เหรอ พี่ไม่ได้แบบยังไม่ได้ใช้เพชรเลยอ่ะ ออกอันไหนวะออกออกอุ้ยเกือบบนอยู่อ่ะ ปลึง เสื้อแท้งท็อป <laughs> กดแบบไม่รู้เลยอ่ะกดแบบรู้อ่ะว่ามันล็อกอ่ะ โอ้ เริ่มกินเพชรละรอบนี้ ลึงไป กี่เพชรวะเมื่อกี้ไม่ได้ดู50เพชรมั้ง ใช่50เพชร800 850ไป โอ้โหออกด้านล่างนี่แน่ โอ้ด้านล่างนี่ออกหมดแล้ว เดี๋ยวออกแถวนี้แถวเนี้ย ทำไมมันเรืองแสงวะ เนี่ยอะไรวะต่อไปได้อันนี้เหรอ เท่าไหร่วะเมื่อกี้850อันนี้ก็1,800ผมเดา1,000ผมเดา6,800ผมไม่ผมเดา1,000ผมเดา อันนี้ก็ กินเข้าไปแล้ว1,000 1,850ไป อย่าบอกว่าออกอันเนี้ย โอ้ อ้าว ต่อไปมันก็ออกอันเนี้ยสองอันนี้แน่ เท่าไหร่วะ 1,800 1,900 ที่ว่า 1,900 ที่ว่า 2,000 ไปเลย3,000 ตีว่า 3,000 ไปเลยดีกว่า เฮ้ยเอ้ยอะไรวะยังมีด้านล่างนี่เหรอ เอา 4,000 วิเริ่มเยอะแล้วอ่ะ5,000 โอ้ยชอบ มาช้าละหนึ่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยล็อกชิบหาย <laughs> โอ้โห เท่าไหร่วะ 6,000 วีด หลับ โอ้โห 7,000 วีด เฮ้ย เมื่อกี้เท่าไหร่วะ น่าจะอันนี้น่าจะ 10,000 แล้วอ่ะพี่ว่า วีด โอ้โห 10,000 10,000 ป้าก็โอ้ 10,000 10,000 ตีว่า12,000แล้วกัน 12,000 วีด มาเหอะ โอ้โหมุดตู้ <laughs> หมื่น 13,000เอ้ย14,000อ่ะ 14,000 เพชรอ่ะ เอ้ยหมดไป 10,000 อ่ะ พี่ก่อนหน้านี้พี่มีเพชร 30,000 35,000 ใช่ไหมอ่ะนี่ 20,000 ลุบ เวฟ โอเค รอบนี้พี่หมดไป เฮ้ย รีใช้10ไม่เอาแล้ว มันมีอะไรบ้างวะพี่ลืมแล้ว สุ่มอุปกรณ์นี่ก่อน ซัพพลาย เดาซิว่าจะได้ของส้มกี่อัน เปิดทีเผลอหนึ่งครั้งเปรี้ยงโอ้โห มีอยู่101ตีว่า180ใบเลยละกันเพราะว่าพี่กดไปแล้วหนึ่งครั้ง180ใบ โอกาส 10% วันนี้วันสุดท้าย พี่ต้องการอย่างน้อย18อันโอเค18อัน พงศักดิ์อยู่นานมากเลยพงศักดิ์ยังอยู่อีกไหมไอ้พงศักดิ์นี่ชื่อคุ้นๆอ่ะ พงศักดิ์ มานานหรือยังอ่ะหรือว่าเคยหรือว่าเพิ่งมาใหม่ นุ้ยว่าได้กี่อัน เพิด โหพงศักดิ์เนี่ย ชื่ออะไรอ่ะเคยดู stream พี่ไหมหรือว่าเพิ่งมา เราเพิ่งมาไหม ว่ายังไงอ่ะ เปิดที่เผลอ <laughs> อุ้ยได้ตั้ง2อันเลยเนี่ย เฮ้ยสี่อันเนี่ยมาแล้ว2เนี่ย180เนี่ยโอ้โหดวง เคยอ๋อแสดงว่าคนนั้นเนี่ยเราชื่ออะไรแล้วนะ พี่ลืมชื่อแล้วอ่ะนานแล้วอ่ะเคยดูพี่ใช่ไหมอ่ะ แต่ก่อนที่ใช้โปรไฟล์รูปอะไรเขาเรียก รูปมาป่าสีเขียวใช่ไหม เคยดูพี่นานมาแล้วใช่ไหมอ่ะ2อันนะ2อัน โอ้โหเกลือว่ะ <laughs> เกลือติดเลย โอเค3อย่างน้อยพี่ต้องการ18 3โอ้ย4โอเค เกินที่นุ้ยบอกแล้วเนี่ย นุ้ยเนี่ย <laughs> ใช่ใช่ พี่จำได้อยู่5โอ้ยมาติดๆแล้วเว้ย5ไปต่อ6โอเคไปต่อ7โอเค8 9อู้9โอเคไป10 11 12 12 12 12 13โอเค14 15 16โอเค อีก2อันอ่ะอีก2อัน เฮ้ย17เฮ้อ อีกอันเดียวกำไร เฮ้อ17ไม่นะ โอ้ย17นะ17โอ้โห โอ้ยอะไรวะ เฮ้ย <laughs> ไม่มาเลย โอ้18 19 19กำไรมาแล้ว1อัน19 20โอ้ได้20อยู่อ่ะอันสุดท้ายไป เฮ้อได้20โอเคอยู่